เบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก คลิปนี้ขออนุญาตหยิบยก เอาเรื่องเล่าตำนานพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องท่านผู้ชมครับ พระธาตุเชิงชุมตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครสังกัดมหานิกายตั้งวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อย แล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ปูชนียวัตถุสำคัญกับประกอบด้วย พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระองค์แสน แล้วก็ยังมีพระประธานในพระอุโบสถคือพระพุทธชินราชจำลองที่สวยสดงดงามอีกองค์หนึ่ง นอกจากนั้นก็ยังมีพระอุโบสถหลังเก่าที่ทางกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเดิมนั่นชื่อวัดพระธาตุศาสดาราม ชาวบ้านเอิ้นวัดพระธาตุหรือวัดธาตุ จากนั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ได้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ยกให้เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สำหรับองค์พระธาตุเชิงชุมก็เป็นสถูปก่อด้วยอิฐถือปูนรูปแบบก็ได้รับอิทธิพลมาจากองค์พระธาตุพนมฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยมสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตรเศษ บ่มีลวดลายประดับ ฐานเจดีย์ก็เป็นซุ้ม ประตูยอดทรงปราสาทมีซุ้มประตูทั้งสี่ด้าน ภายในทึบก่อด้วยศิลาแลง มีซุ้มประตูหลอกแบบศิลปะขอม บริเวณรอบประตูทางเข้าอุโมงค์ขององค์พระธาตุได้มีศิลาจารึกเป็นภาษาเขมรซึ่งเป็นอักษรขอมโบราณ อายุราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด ได้กล่าวถึงการแบ่งเขตการปกครองที่ดินให้แก่หัวหน้าหมู่บ้านแต่ละหมู่แล้วก็ค่าทาสสิ่งของต่างๆ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ได้ปรากฏรายละเอียดอยู่ในฐานข้อมูลจารึกในประเทศไทยของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร พระธาตุเชิงชุมเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสกลนครมาตั้งแต่โบราณกาลครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเลยล่ะ จังคำขวัญของพี่น้องชาวสกลนครที่ว่า พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน
พระธาตุเชิงชุมคูบ้าน
พระตำหนักภูพานคู่เมือง
พระตำหนักภูพานคูเมือง
งามลือเรื่องหนองหาน
งามลือเลื่องหนองหาน
และตระการปราสาทเผิง
แลตระการปราสาทเผิ้ง
สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย
สวยสุดซึ้งสาวผู้ไท
ทินหมั่นใน
ถิ่นมั่นใน
พุทธธรรม จากบันทึกประวัติของทางวัดเพิ่นได้กล่าวถึงยอดฉัตรขององค์พระธาตุเชิงชุมไว้ว่าเคยถูกฟ้าผ่ามาหลายครั้งหลายหน เนื่องจากสมัยก่อนบ่มีสายล่อฟ้า จึงได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุมาเรื่อย องค์เดิมแต่ก่อนจริงๆแล้วสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลง ต่อมาได้มีการสร้างองค์พระธาตุใหม่ครอบองค์เก่า ตามตำนานประวัติของพระธาตุเชิงชุมที่ท่านขุนธีระไมสิทธิการ กูแก้วพุ่มสาขาณสกลนคร เพิ่นได้รวบรวมแล้วก็มีการตีพิมพ์เป็นหนังสือตำนานพระธาตุเชิงชุมครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบไว้ว่า ในการครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระพุทธโคดมบรมครูเจ้า พระองค์พร้อมด้วยพระสาวกอรหันต์ขีณาสพจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย องค์ ในจำนวนนั้นก็มีพระมหากัสสปะเถระเจ้าอยู่นำเพิ่นได้เสด็จออกบิณฑบาตที่เมืองโคตบูรณ์ พญาศรีโคตบูรณ์ได้น้อมถวายภัตตาหารบิณฑบาต จากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จไปฉันภัตตาหารอยู่ที่ภูกำพร้า พ่อพระพุทธองค์พิจารณาภัตตาหารตามพุทธประเพณีแล้วจึงได้ตรัสขึ้นกับเหล่าสาวกว่าหม่องนี้คือที่บรรจุพระธาตุหัวอกของพระพุทธเจ้ามาแล้วสามพระองค์ ที่เพิ่นล่วงเข้าสู่ปรินิพพานมาแล้วในอดีต เมื่อเฮาตถาคตเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานพระมหากัสสปะเถระเจ้าจงได้นำเอาหัวอกของเฮาตถาคต มาสถาปนาไว้อยู่หม่องนี้ตามพุทธประเพณี แล้วก็ยังมีอีกหม่องหนึ่งอยู่ที่ภูน้ำลอดเชิงชุมที่พระเจ้าทั้งสามพระองค์ได้เคยเสด็จไปประชุมรอยพระพุทธบาทไว้เป็นเครื่องหมาย พระมหากัสสปะเถระเจ้าได้รับคำตามพุทธดำรัส จากนั้นเมื่อพระพุทธองค์ทำภัตกิจบริบูรณ์แล้วพระองค์ก็พร้อมด้วยพระสาวกอรหันต์ทั้ง พันห้าร้อย องค์ เสด็จต่อไปยังภูน้ำลอดเชิงชุม ขณะนั้นพญาสุวรรณพิงคละเจ้าเมืองหนองหานหลวงเพิ่นได้พาบริวารออกไปรับเสด็จพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้ทำปาฏิหาริย์ให้พญาพิงคละพร้อมด้วยบริวารเห็นเป็นอัศจรรย์คือได้แสดงมหารัตนมณีสามดวงเสด็จออกมาจากพระโอษฐ์ลอยตามกันออกมาแล้วก็หายไป สักพักหนึ่งก็มีมหารัตนมณีอีกดวงได้เสด็จออกมาจากพระโอษฐ์อีก มีรัศมีรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลแผ่แสงกระจายไปทั่วนภาอากาศ คนทั้งหลายเห็นแล้วก็ต่างขนพองสยองเกล้าด้วยปลื้มปิติยินดี พญาสุวรรณพิงคละจึงได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น พระพุทธองค์ก็จึงได้ตรัสพระสัทธรรมเทศนา ในข้อปัญหาที่พญาสุวรรณพิงคละถาม ว่า หม่องนี้เป็นที่อันประเสริฐอีกหม่องหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อได้ตรัสรู้สัพพัญญุตญาณแล้วในภัททกัลป์ภัททกัปนี้ทุกพระองค์เมื่อจวนสิเสด็จเข้าสู่พระปรินิพพานสิมาประชุมร้อยเท่าหรือว่าร้อยพุทธบาทไว้ ส่วนรัตนะสามดวงที่มหาบพิตรและกะชาวเมืองเห็น ดวงที่หนึ่งคือพระเจ้ากุกุสันโธพระพุทธเจ้า ดวงที่สองคือพระเจ้าโกนาคมโนพระพุทธเจ้า ดวงที่สามก็คือพระเจ้ากัสสโปพระพุทธเจ้า ส่วนดวงที่สี่ซึ่งเสด็จออกมาทีหลังก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าพระพุทธโคดม และเมื่อหมดยุคพระศาสนาของตถาคตผ่านไปหาพันพระวัสสาแล้วก็สิมีพระศรีอริยเมตไตรอีกองค์หนึ่งได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในพุทธกัลป์นี้พระองค์ก็สิเสด็จมาประชุมรอยพระพุทธบาทไว้อยู่หม่องนี้คือกันจังคอยสิหมดภัททกัลป์ภัททกัปหรือยุคที่เจริญ ขณะนั้นพญาสุวรรณนาคนาคผู้มีเกศเป็นทองคำซึ่งเพิ่นเป็นผู้รักษารอยพระพุทธบาทก็ได้นำหินศิลาผุดขึ้นมาจากพื้นพระสุธา ตั้งไว้ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าและกับพระสาวกทั้งหลาย พระองค์จึงได้ซี้ให้พญาสุวรรณพิงคละเห็น ว่านี่คือรอยพระพุทธบาทของพระเจ้ากุกุสันโธนี่คือรอยพระพุทธบาทของพระเจ้าโกนาคามโน นี่คือห้อยพระพุทธบาทของพระเจ้ากัสสโป และพระองค์ก็ยังได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องเล่าเกี่ยวกับนิทานกาเผือกซึ่งเป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ที่มาเสวยชาติปรารถนาแห่งพุทธภูมิ เมื่อจบพระสัทธรรมที่ได้แสดงพระองค์ก็ทรงเหยียบรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาของพระองค์ทับซ้อนลงไปที่แผ่นศิลานั้น พญาสุวรรณพิงคละได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ก็มีความยินดีปรีดาเพราะว่าบ้านเมืองของตนได้ตั้งอยู่ในสถานที่อันประเสริฐพระสุวรรณพิงคละได้ชักพระขันออกมาสิตัดหัวเจ้าของเพื่อบูชาห้อยพระพุทธบาท ฝ่ายนางนารายณ์เจงเว้งราชเทวีผู้เป็นมเหสี เห็นจังสั่นก็คิดว่าพระองค์นี่ทรงคิดวิปลาสจังฝ่าวเข่ากลุ่มชิงแย่งพระขันออกมาจากมือ แล้วได้ทูลให้สติกับพญาสุวรรณพิงคละว่าถ้าพระองค์ตัดศีรษะของเจ้าของบูชาห้อยพระพุทธบาทกสิบ่มีอายุยืนยาวอยู่ค้ำสู้พระพุทธศาสนา พระองค์กสิบ่ได้สร้างพระสถูปเจดีย์บำรุงรักษาห้อยพระพุทธบาทไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบต่อไป พญาสุวรรณพิงคละได้ทรงฟังพระนาง นารายณ์เจงเว้งราชเทวีทูลตักเตือนจังสันก็มีพระสติกลับขึ้นมา และด้วยความเลื่อมใสในห้อยพระพุทธบาทพระองค์ก็ถอดมงกุฎกษัตริย์อันมีค่าแสนตำลึงทองสวมลงในรอยพระพุทธบาทเพื่อเป็นเครื่องบูชาจากนั้นพญาสุวรรณนาคเกศทองก็นำเอาหินศิลาห้อยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า จมหายลงไปสู่พื้นพระสุธา พญาสุวรรณพิงคละได้ขออนุญาตพระพุทธองค์ก่อพระสถูปเจดีย์สวมทับตรงที่หินรอยพระพุทธบาทจมลงไปไว้เป็นเครื่องหมาย พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาต จากนั้นพญาสุวรรณพิงคละ ก็อาราธนาพระพุทธองค์พร้อมด้วยพระอรหันต์ขีณาสพ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย องค์ไปรับจังหันบิณฑบาตในพระราชวัง พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระอรหันต์ทำภัตกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้อนุโมทนาให้พรในผลท่านแห่งพระญาสุวรรณพิงคละได้เฮ็ดได้สร้าง เสร็จแล้วพระองค์พร้อมด้วยพระอรหันต์ก็เสด็จไปบรรทมที่ดอยคู่หาพระแท่นศิลาอาสน์ จากนั้นก็เสด็จไปยังเมืองกุสินารายต่อ ฝ่ายพญาสุวรรณพิงคละและขนางนารายณ์เจงเว้งราชเทวีผู้เป็นมเหสีพร้อมด้วยไพร่พลบริวารก็ได้พากันสร้างอุโมงค์สวมตรงที่บริเวณศิลาร่วมห้อยพระพุทธบาทที่จมลงไป ก็ด้วยอิฐศิลาเป็นเจดีย์ขึ้น พญาสุวรรณพิงคละให้นามเจดีย์ที่สวมห้อยศิลาพระพุทธบาทว่า พระเจดีย์ธาตุปาทะร่มชุ่ม หรือพระธาตุเชิงชุมในปัจจุบันนี่แหละครับ ขั้นต่อมาเมื่อเดือนหกเพ็ญวันพุธปีชวด พญาสุวรรณพิงคละ ก็ได้หูข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้ากับพระอรหันต์อีกห้าร้อยองค์สิได้นำเอาพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้า มาประดิษฐานไว้ที่ภูกำพร้า จึงได้ประชุมเสนาอำมาตย์ราษฎรทั้งหลายด้วยคิดถึงบุญญาบารมีของพระพุทธองค์พวกเข้าทั้งหลายนี่ควรที่สิสร้างอุโมงค์คอยรับอุรังคธาตุไว้เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาสืบพระพุทธศาสนา เราเสนาอำมาตย์ราษฎรทั้งหลายชายหญิงต่างก็มีความชื่นชมยินดีเห็นพ้องต้องกันแต่ความศรัทธาได้แตกออกเป็นสองฝักสองฝ่าย คือฝ่ายพวกผู้ชายพอใจที่สิก่อสร้างอุโมงค์ไว้ที่ดอยคูหาซึ่งเป็นพระแท่นบัลลังก์ที่พระพุทธองค์เคยเสด็จมาประทับบรรทมอยู่หม่องนั้น พญาสุวรรณพิงคละกะเห็นดีเห็นงามนำฝ่ายพวกผู้ยิ่งซึ่งมีนางนารายณ์เจงเว้งเป็นผู้นำ ผัดพอใจที่สิสร้างอุโมงค์ไว้ ที่สวนราชอุทยานเจงเว้ง โดยว่าสิก่อสะพานว่างหินแหล่เป็นถนนจากเมืองไปถึงราชอุทยานเจงเว้งเพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย ในการไปมาสำหรับนมัสการบูชาพระธาตุ พญาสุวรรณพิงคละก็อนุญาตให้เป็นไปตามความประสงค์ของนางคือกัน ทั้งสองกำสองฝ่ายต่างก็มีความสมนัตดีใจ แล้วก็ได้เจรจาตกลงแข่งขันกันว่าเมื่อรวบรวมหินลายทรายอ่อนอิฐปูนพร้อมแล้ว สิลงมือย่ำใดก็ให้สัทธสัญญาณต่อกัน แล้วก็ลงมือสร้าง คือให้เสร็จภายในมือหนึ่งกับคืนหนึ่ง ฝ่ายใดก่อแล้วหรือสร้างเสร็จภายในดาวเพกขึ้นพ้นเขาอยู่ขั้นท่อน ก็ให้ถือว่าฝ่ายนั้นเป็นผู้ชนะ เมื่อนัดกันและกะทำสัญญาตกลงกันแล้วต่างฝ่ายก็ต่างลงมือก่อสร้างอุโมงค์ตามความประสงค์ของแต่ละฝ่าย ขั้นตกเวลากลางคืนมา พวกผู้ชายหนุ่มๆกลับลักลอบไปซอยฝ่ายยิ่งเป็นจำนวนมาก ด้วยสิเนหาของรูปรสมายาที่ฝ่ายยิ่งมีเป็นทุนทั้งธรรมชาติทั้งประกอบด้วยฝ่ายยิ่งก็เป็นผู้มีไหวพริบที่ดีกว่าได้ออกกลอุบายเอาโคมไฟไปผูกใส่ปลายไม้ แล้วเอาขึ้นไปห้อยมัดไว้เทิงต้นไม้สูงๆ แสงโคมไฟก็ส่องสว่างแจ้ง คือกันกับดาวพฤกษ์เฮ็ดให้ฝ่ายชายที่กำลังก่ออุบมุงอยู่เมื่อเห็นแสงโคมไฟที่ฝ่ายหญิงเฮ็ดไปหลอกล่อก็นึกว่าเป็นดาวพฤกษ์ขึ้นแล้วจังพากันหยุดสร้าง ในที่สุดอุบมุงของฝ่ายผู้หญิงกะสำเร็จเสร็จเรียบร้อยก่อนพ่อลุงขึ้นพระมหากัสสปะเถระเจ้าพร้อมด้วยพระอรหันต์เจ้าห้าร้อยองค์ก็ได้อัญเชิญอุรังคธาตุพระพุทธเจ้ามาถึงดอยคูหา พญาสุวรรณพิงคระพร้อมด้วยราชเทวีได้ขอแบ่งอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าเพื่อสถาปนาไว้ที่อุบมุงดอยคูหาแล้วก็อุบมุงอุทยานนารายณ์เจงเว้ง เพื่อเป็นที่เคารพบูชาแก่เทวดาและกับมนุษย์ทั้งหลาย พระมหากัสสปะเถระเจ้าจังกล่าวกับมหาบพิตรว่าหม่องนี่บ่แม่นภูกำพร้า ถ้าสิแบ่งอุรังคธาตุไว้หม่องนี่ก็สิผิดจากคำตัดดำรัสของพระพุทธองค์ ที่ทรงสั่งเสียกับเฮาไว้ แล้วก็ยังบ่เป็นมงคลอันประเสริฐแก่มหาบพิตรอีกนำ พระมหากัสสปะเถระเจ้ากล่าวจังซั่นแล้วก็ได้ให้พระอรหันต์เหาะกลับไปเอาพระอังคาร เท่าทานของพระพุทธเจ้ามาบรรจุไว้ที่อุบมุงดอยคูหาและกะอุบมุงนารายณ์เจงเว้งเป็นที่บูชาสักการะของเทวดาและกะมนุษย์ทั้งหลายพระมหากัสสปะเถระเจ้าได้ให้นามอุบมุงดอยคูหาว่า ธาตุผู้เพกด้วยเหตุผลที่ว่าพวกผู้ชายหลงโคมไฟของพวกผู้ยิ่งว่าเป็นดาวเพกจังก่อสร้างอุบมุงบ่แล้วเสร็จ ส่วนอุบมุงที่นางนารายณ์เจงเว้งกับกลุ่มผู้ยิ่งได้สร้างท่านพระมหากัสสปะเถระเจ้าได้ให้นามว่าธาตุนารายณ์เจงเว้งตามชื่อของพระนางนารายณ์เจงเว้ง เมื่อพระมหากัสสปะเถระเจ้าจัดการสถาปนาธาตุผู้เพกและกธาตุนารายณ์เจงเว้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับพาพระอรหันต์ห้าร้อยองค์อัญเชิญอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าไปยังภูกำพร้าพร้อมทั้งพญาสุวรรณพิงคละและกท้าวพญาทั้งหลาย พระมหากัสสปะเถระเจ้าและกาพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ได้นำอุรังคธาตุพระพุทธเจ้ามาถึงยังภูกำพร้าก่อน จึงได้นำไปบรรจุไว้ที่เขาไม้โพไซ เมื่อพญาสุวรรณพิงคละ พญาคำแดงพญาอินทปัตนคร พญาจุลนีพมทัตพญานันทเสนมาถึง ก็พร้อมกันแต่งให้คนทั้งหลายไปนำเอาหินที่เมืองหนองหานหลวงที่ก่อสร้างบ่แล้วเสร็จมาก่ออุบมุงใส่อุรังคธาตุ พระมหากัสสปะเถระเจ้ากับพระอรหันต์ได้กล่าวขึ้นว่าหินหมู่นั้น นำไปก่อสร้างก็ยังบ่แล้วย่อมบ่เป็นมงคลจงพากันปั้นดินเผาอิฐใหม่อยู่หม่องนี้เถิด เพราะว่าจังสั่นท้าวพญาทั้งห้าก็แต่งให้คนทั้งหลายปั้นดินเผาเป็นอิฐขึ้นมาใหม่โดยมีขนาดเท่ากันกับฝ่ามือของพระมหากัสสปะ ในการก่อสร้างอุโมงค์ครั้งนั้นให้พระยาสุวรรณพิงคละขุดขุมแรกก่อน ถัดมาก็เป็นพญาจุลนีพมทัต ต่อมาก็เป็นพญานันทเสนต่อมาก็เป็นพญาอินทปัตถนคร จากนั้นก็แม่นเหล่าเสนาอำมาตย์และก็ผู้คนทั้งหลายตามลำดับ ลากเสากกแรกลึกสองศอกพระมหากัสสปะ ความกว้างทั้งสี่ด้านด้านละสองว่าของพระมหากัสสปะ ท้าวพญาทั้งหลายก็แบ่งด้านกันก่อ พร้อมกันนั่นก็นำเอาของมีค่าต่างๆที่ตนเองได้เตรียมมาบรรจุเข้าไว้ในเจดีย์ที่ก่อสร้างทุกพระองค์เมื่อสร้างองค์พระธาตุสำเร็จเสร็จแล้ว พระมหากัสสปะเถระเจ้าก็ได้นำผ้าอัญเชิญพระอุรังคธาตุเข้าบรรจุไว้เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น จากนั้นเหล่าพญาก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านกลับเมืองตั้งตนเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากคุ้มสู้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาตราบเท่าทุกมื้อนี้ จากเรื่องเล่าตำนานของพระธาตุเชิงชุมกับพ่อสิสรุปได้ว่ามีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับองค์พระธาตุพนมแล้วกะพระธาตุนารายณ์เจงเวงพระธาตุภูเพกมาตั้งแต่ปางปฐม พระธาตุเชิงชุมสร้างกวมร้อยศิลาบันทึกห้อยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์คือกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมที่สุวรรณนาคเกตทองเพิ่นนำไปเก็บรักษาไว้ยังพื้นพระสุธา ส่วนพระธาตุนารายณ์เจงเวงกับพระธาตุภูเพกก็คือสถานที่ประดิษฐานเท่าอังคารขององค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า ครับได้นำเรื่องเล่าตำนานของพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนคร มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้ล่าล่ะครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กำลังอกกำลังใจในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ